เรื่องของข้อสอบกล่องข้อสอบข้อสอบแบบทดสอบ และกระดาษคำตอบ นะครับรวมถึงกระดาษคำตอบสำรองเลยด้วยผมสรุปอันนี้ก่อนเรื่องข้อสอบนะครับ ข้อสอบของสทศนะครับก็จะบรรจุกล่อง เหมือนเดิมอาจารย์คงชินตากับภาพเหล่านี้นะครับในแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีข้อสอบแยกวิชาอยู่แล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้มีสีเป็นตัวบอกว่าข้อสอบเหล่านี้คือวิชาอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้ว ถ้าสนามขนาดเล็กนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแค่กล่องเดียวนะครับแต่ละวิชาก็จะบรรจุแบบนี้ อาจารย์สังเกตได้เลยว่าที่กล่องข้อสอบครับเขาจะเขียนไว้อย่างนี้เช่นตัวเลขผมยกตัวอย่างข้อห้องอันนี้นะครับเป็นสนามนี้ของวิชานี้เขาเขียนว่ากล่องที่1/1ถ้าคำว่าที่กล่องทับหนึ่งก็หมายความว่า1กล่องนี้เป็นกล่องที่1/1ก็คือ ลำดับที่ของกล่องและทั้งหมดช่องหลังมันคือทั้งหมดดังนั้น1/1ก็หมายความว่าวิชานี้มีแค่กล่องเดียวก็เฉพาะอันนี้เท่านั้นเองนะครับข้อสอบก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับดังนั้นเมื่อเราเปิดข้อสอบเข้าไปข้างล่างเขาจะเขียนว่าข้อสอบนี้ข้างในนี่บรรจุไว้ทั้งหมดกี่ซองเราก็ดูตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็จะมีสำรองอยู่กี่ซองก็จะเขียนอยู่ในนี้ให้นะครับก็จะสอดคล้องกับจำนวนห้องสอบในสนามสอบนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือกล่องข้อสอบนะครับก็จะมีการปิดด้วยเทปสทศปิดด้วยโลโก้สทศทุกอย่างต้องสภาพปกติแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ไปถึงที่ศูนย์แล้วอยู่ในสภาพไม่ใช่ปกติแบบนี้อันนี้ต้องติดต่อกลับมาที่สทศนะครับ อาจจะมีอะไรที่น่าสงสัยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกล่องข้อสอบนะครับแล้วก็ซองข้อสอบถ้าเปิดมานะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าซองนี้เป็นของห้องไหนอย่างไรแล้วก็ด้านหลังถ้าเราพลิกดูก็จะต้องปิดสนิทแล้วก็ปิดทับด้วยโลโก้ของสทศนะครับ ต่อมาในกล่องข้อสอบเนี่ยครับถ้ามีกล่องนี้อยู่1กล่อง มีทั้งตัวข้อสอบตามห้องสอบของเราและจะต้องมีข้อสอบสำรองอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ข้อสอบสำรองนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ 5% ของจำนวนผู้เข้าสอบในสนามสอบนั้นๆนะครับ สรุปง่ายๆว่าถ้าสนามนั้นเนี่ย มีเด็กอยู่100คน มีอยู่4ห้องสอบนะครับก็จะมีข้อสอบสำรองอยู่1ซองเท่านั้น1ซองนี้ก็จะมีอยู่จำนวน 5% ของ100ก็คือ5ฉบับ ครับหมายความว่าจะมีข้อสอบอยู่เพียง5ฉบับเท่านั้นเป็นข้อสอบสำรอง ข้อสอบสำรองอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ในกล่องเดียวกับข้อสอบนี้แหละครับดังนั้นเมื่อเปิดเข้าไปเนี่ยถ้าผมยกตัวอย่างว่าเด็ก100ก็จะมีข้อสอบทั้งหมดอยู่5ซองนะครับมีซองสำรองอยู่1ซองที่เหลือก็จะเป็นซองข้อสอบห้องที่1ถึงห้องที่4นะครับดังนั้นเมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ย เราแจกให้กับกรรมการคุมสอบคือต้องแจกซองปกติไปห้องสอบที่1 2 3 4นะครับซองสำรองไม่แจกนะครับซองสำรองอันนี้จะไว้ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆมีความจำเป็นต้องมาเปิดถ้าไม่ได้ใช้ก็ห้ามเปิดอีกนะครับซองสำรองก็จะต้องไม่เปิดนะครับ ต่อมามีกล่องข้อสอบอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นกล่องขนาดใหญ่ นะครับถ้าอาจารย์สังเกตบางครั้งเราพบว่าบางสนามนี่จะมีกล่องใหญ่ๆแบบนี้ไปด้วยก็เขียนว่าเป็นกล่องข้อสอบเหมือนกันนะครับดังนั้นกล่องข้อสอบใหญ่ๆแบบนี้จะเป็นข้อสอบ ของ ข้อสอบอักษรเบรลนะครับจะเป็นของตาบอดครับเป็นเด็กตาบอดหรือตาเลือนลางก็จะมีกล่องข้อสอบ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับดังนั้นในกล่องข้อสอบนี้ก็จะบรรจุไว้ด้วยข้อสอบอักษรเบรลนะครับแล้วก็ข้อสอบอักษรขยายของเด็กตาเลือนลางก็จะอยู่ในนี้ในนี้เมื่อเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีทั้งตัวข้อสอบและมีทั้ง กระดาษคำตอบของเด็กอยู่ด้วย นะครับโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยที่จะย้ำให้ดูนะครับว่า ในวิชาภาษาไทยเนี่ยโดยเฉพาะป.6 และม.3 ปีนี้ มีส่วนที่เป็นอัตนัยอยู่ด้วยนะครับดังนั้นกระดาษคำตอบอัตนัยของเด็กที่ใช้อักษรเบรลกับอักษรขยายนี่จะเป็นกระดาษ A4 ไม่ใช่กระดาษคำตอบเหมือนกับเด็กปกติที่อยู่ในซองปกตินะครับ กระดาษคำตอบของเด็กเหล่านี้ก็จะอยู่ในกล่องนี้แหละครับดังนั้นเมื่อเปิดไปก็จะเจอกระดาษคำตอบของเด็กและข้อสอบนะครับเราก็จะมีชื่อ เขียนอยู่หน้าซองย่อยๆที่อยู่ข้างในเหมือนกันว่า ข้อสอบอันนี้เป็นของเด็กคนไหนกรรมการก็เอาไปแจกให้กับเด็กที่เข้าสอบถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกล่องข้อสอบอีกแบบหนึ่งนะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นกล่องข้อสอบของเด็กพิเศษที่เป็นอักษรเบรลและอักษรขยายนี่เมื่อเราเอาข้อสอบเอากระดาษคำตอบไปให้เด็กสอบเสร็จแล้วครับพอสอบเสร็จ ขอให้ทางสนามสอบนั้นเก็บข้อสอบและกระดาษคำตอบของเด็กกลับคืนนะครับกลับคืนแล้วเอาไปใส่อะไรก็ให้ใส่กล่องนี้เหมือนเดิม นะครับอาจารย์ ต้องเอามาใส่กล่องนี้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นกล่องนี้นี่ก็เมื่อใช้เสร็จก็ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้กับศูนย์สอบศูนย์สอบก็ส่งไปให้กับสทศตอนที่รถไปรับด้วยนะครับเมื่อมาถึงสทศนี่เราจะได้เปิดกล่องนี้แล้วก็หยิบกระดาษคำตอบของเด็กออกมานะครับนี่คือขอนิดนึงตรงนี้ว่าอาจจะพิเศษไม่เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปนะครับ